สบายดีสบายดีลูก โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอนพบพ่อกับส่องน้องแคทคือเก่าพี่น้องในยามสวยๆเนาะ มื้อนี้ก็บุกเฮือนสาวจ่อยพี่น้อง บุกเฮือนสาวจ่อย มีผู้ใหญ่ใจดีทางพัทยาเนาะฝากเงินมาให้สาวจ่อยห้าร้อยบาทแล้วก็ซื้อของห้าร้อยบาทรวมเป็นพันหนึ่งเนาะพี่น้อง พัน พันบาทรวมเป็นพันบาท แลผากผากมาทางไอ้บอยเนาะพี่น้องเนาะผากมาทางไอ้บอยแหละไอ้บอยค่ะให้เฮานี่เป็นธุระเอามาให้เนาะ เป็นธุระเอามาให้สาวจ่อย ระหว่างเรื่องเฮากับสาวจ่อยพี่น้องบ่ได้มีปัญหาหยังกันเห็นเฮาก็ถามเฮาก็เว้านำนางปกติเนาะ แต่กับไอ้บอยเนาะเฮาขอบ่เว้าและก็บ่อยากให้ เอฟ ซี ทุกท่านเสียมเนาะ อยู่ไสก็อยู่ อยู่ไสก็อยู่หันเนาะบ่อยากให้เว้าจังซั่นจังซี่เนาะ ไอ้บอยเราก็ ซอยมาเต็มที่แล้วเนาะ เพื่อ เงื่อนหลังนี่ก็ได้ย้อนไผคันบ่ได้ย้อนไอ้บอยเนาะพี่น้องเนาะ บ่อยากให้เสียมบ่อยากให้เว้าหลายเนาะ เฮ้ยจอย มาแล้วเฮ้ย คือเฮากับนางนี่กันในเฟซในเฟซเนี่ยก็บ่ได้เป็นเพื่อนกันพี่น้องนางบอกเฮาตั้งแต่หลายปีแล้ว นางบอกเป็นเพื่อนใครเฮ้ยเตงไม่มีมือ เฮ้ยบ่ได้ไปเฮือนดีติ
บ่
เอา เป็นไปได้
พี่น้อง
เป็นไปได้นางบ่ได้ไปเฮือนดีมื้อนี้
บ่ได้ไปบ่มีรถไป
อืม
อ้าวพี่เฮ้ยเร็วๆมาเลยแม่
เข้ามานะแม่ลูก มากับไก่น้อยพี่น้องเอ้ยเอาเฮ้ยหับ ไข่สิแตก นอนลงเฮ้ย
อืม
เออแม่เฒ่าไปใส่
ไปเข้าห้องน้ำบ่
คือบ่เห็น
บ่ไปเพิ่นดีมื้อนี้
ผู้ใหญ่ใจดีทางพัทยา
ขอบคุณหลายๆเด้
เงินหาร้อยเฮ้ยเอา
อ ขอให้เจ้าร่ำรวยกว่าเก่าเด้อ
เพิ่นผากมาทางไอ้บอยและไอ้บอยให้เอามาให้
ขอบคุณหลายๆเด้อบ่บอย ขอให้เจ้าร่ำรวยกว่าเก่าเด้อ
ผู้ใหญ่ใจดีทางพัทยาซื้อของให้สาวจ่อยหาร้อยแล้วก็เงินหาร้อยพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะ
ขอให้เจ้าอยู่มีแฮงเนาะร่ำรวยกว่าเก่าให้ถึงเลขสามตัวเด้อเด้อ
เออ ให้อยู่ดีมีแห้งนางว่าให้ร่ำรวยกว่าเก่าถือเลขสามโต
อยู่มีแฮง
ก็ซื้อไข่ซื้อมาม่าปลากระป๋องเนาะพี่น้องแล้วก็ได้นม
ซื้อมากับบ่ได้กินมีแต่ให้ยาย
อืมมีแต่ยายกินนางว่ะ
ซื้อก็ให้ยาย บ่ได้ไป
อืม
บ่มีรถไป
นางบ่ได้ไปเฮือนดีมันอยู่ไกลนางแล้ววะบ่มีรถไป
แม่มันอยู่ไกลเด้
นั่งดีๆลูกนั่งดีๆ
งานดีเฮ้ย
ให้อยู่ฐาน้ำ
มันอยู่ไกล
เถาติ้งก็บ่อยู่
แต่ห่อเขายังบ่ได้ห่อมัน มันยากแล้วบ่ได้ห่อ
อืม
มันยากแล้วบ่บ่ห่อ นี่จะใส่ขนม ใส่บ้านพ่อ
โอ้เขากับได้ห่อนะวะ เนี่ยจกปากลูกขี้เดียด
เป็นยังไงทั่วป่าฮะ
หืม
บ่
เนาะน้ำซาจอยนะแม่
บ่เฮ้ยหึ เออคาลงมือนี่ว่า
อืมเขาเอาลงมานี่
พังเนาะ
พัง
นี่จะพากันพายได้ป่า
โดย เห็ดยังลูกเห็ดยัง นี่แหละพี่น้องเอามาส่งฮอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อมาส่งฮอดแล้วเด้อพี่เด้อ
ไปหาไปกันนะเด้อ
ไอ้บอยให้เฮาเอามาส่งให้เฮาเป็นธุระให้ไอ้บอยเพิ่นก็สิไปเฮือนดีแน่สิออกปักซองแน่หลายทางไป
ก็คุ้มคุ้มบ่บ่ละลายเนาะ
อืมขอบคุณบ่บอยหลายๆนางว่ะ
อืม
นางก็บ่ได้คอยไปไสดอกคู่มื้อนี่พี่น้องมีแต่งานเฮือนดีเฮือนแจกนางก็ไป
เนี่ยเมื่อวานก็ไปหาหน่อไม้
อืม
มันนำมาเกลือไม่มีรถ
บ่ได้เข้าเมือบ้านบ่
จังว่าทางเปื้อน มาแทนรถเป็นหัวเลย บ่ได้เปื้อน
อืมรถไฟฟ้าตีนหัว นางก็อยู่งดงดเงียดเงียดแล้วนี่แหละพี่น้องเอ้ยคู่มื้อนี่ ถ่ายคลิปอยู่คู่มื้อนี่
บ่ได้ถ่ายพอเดือนสอง สองเดือนแล้ว
นางบ่ได้ถ่ายคลิปสองเดือนแล้วว่าซั่น
บ่ไหวมาเติมเงินบ่ไหว
อืม คลิปก็บ่ได้ถ่ายเงินก็บ่มี
แม่ แม่อยู่ไปให้ดำหน้านี่แหละพระจ้างกับป้าพระเกียรติกับป้า พอได้ใช้
รับจ้างดำนา
พอได้ใช้ของพอได้ใช้แม่นซื้อแป้งซื้อครีมทาซื้อเสื้อผ้า
พอได้ใช้นางว่ะ อืม ซื้อแป้งซื้อครีมซื้อสุอย่าเห็ดลูกมันมืดนี่ใครออก ละ ใครออกลูกมันมืด
ตกห้ามตกเด้อ
ใครออกทางนอกผุนทำประคำผู้ดึงออก เขามาเด้อเวียดจับไปเด้อหันเด้อ
ก็พอได้ใช้อยู่เล็กน้อย ตกห้ามตกได้เออตกได้ตกได้
มันสิโตกเขามาหาแม่พี่
เดี๋ยวครับพี่ห้ามครับพี่ ครับพี่
ชูดื้อหลายเขาเจ้าสิจับไปแล้ว
อืมเวียดนะฮะ
โอ้ย
ที่นั่นนี่แก มันมีงานเฮ็ดแล้วแกข่าวดำหน้าไปแล้ว
อืมเดี๋ยวนี้ก็ดำนาแล้วก็บ่มีงานเฮ็ดนางวะบ่มีงานเฮ็ดแล้วก็บ่มีเงินใช้
แม่น
คลิปก็บ่ได้ลง
แม่นบ่ไหวมันก็พากันรอมากิน พาจ้างกับป้ายพาบริจ้างกับบริป้าย
ไผจ้างก็ไปนางวะ
พอได้แซ่แต่อาหารดำหน้าและพอได้แซ่ แต่คือครีม
อืม
เจ้าข้าบริจาคบริไป
นางก็ไปรับจ้างดำนาช่วงนี้มันก็หน้าแล้วแหล้วพี่น้องดำนาน่ะแล้วยังแต่นาเกี่ยวข้าวก็ยังอีกเดือนสองเดือนเนาะเกี่ยวข้าวก็
แม่แล้วแล้ว เกี่ยวข้าวมาลูก เกี่ยวข้าววัน พระจ้างกับไป ค่าจ้างกับวันสองร้อย
ตกนะล่ะ
โต๊ะทำโต๊ะไร อืม พระจ้างกับไป ว่าจะไปจับพอซีห้องบริไปจ้า
อืม คลิปก็บ่ได้ลง
แม่บ่ไหว
บ่มีเงินเติมเงิน
มันมีเงินเติม ดีแล้วยานะยาถ่ายคลิปก็ดีคือกันนะ สบาย ไปเถอะ
สบายบ่เฮ้ยบ่ได้ถ่ายคลิปนะเออ
แม่ สบายบัด
สบายเลยค่ะบ่มีเงินใช้
แม่มันเงินใช้แถม จะขอลงคลิปบ่เป็นน่ะนะ
อืม
ว่าถ่ายไปถ่ายไปมีไผเบิ่งหรอ ว่าความคิดว่าอยากไปกรุงเทพแต่ความคิด
ความคิดจะไปกรุงเทพ
ของนางแม่ มันมีงานเนาะ
อืมเขาจะมาเข้าโรงเรียนล่ะ
อืมเข้าโรงเรียนด้วย
โหลดได้ลูกโหลดได้
รถนะฮะถ้ามันเปื้อนฝนตกมันขึ้นผ้าแตกผ้าห้อง
อืม
อาจจะไปเจอจะพอห้องบริป้ายซะ
เป็นได้เฮ้ยยะพอนะกะ
จักเขาว่ามือว่าเขาว่ามือนะเขาลงสบายมือนะไปถ่ายไปถ่ายว่า
นี่แหละ ขอบคุณละลายเด้อพี่เด้อพี่คนสวยทางพัทยาเนาะ
ขอบคุณอะไรเด้อขอเจ้าร่ำรวยกว่าเก่าเนาะเพลงแห่งปังๆจ้า
เพิ่นก็ฝากมาให้พันหนึ่งก็ซื้อของหาร้อยเพิ่นว่าแหละเอาเงินมาให้สาวจ่อยห้าร้อยอ้ายเพิ่นก็ให้เอามามอบให้เป็นที่เรียบร้อยเนาะก็ขอบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ
ขอบคุณอะไรเด้อ
ที่ยังบ่ลืมสาวจ่อยเนาะ
แม่
นี่แหละพี่น้องเอ้ยคือเห็นนี่แหละนางก็บ่
หากับ
คลิปก็บ่ได้ถ่าย
หากับบรุมบุญคุณของคือกัน
อืมนางก็บ่ได้ลืมบุญคุณคือกันนางว่า
แม่
เออเออปะเมื่ออีแม่สิพาเมื่อแล้วปะสิไป
หาสิเมื่อไหร่ว่า
สิเมื่อเฮือนดีเฮ้ยเมื่อเลยสิไปเฮือนดี
อืม แม่ เจ้าสิพังเนาะ
เออเขาเจ้าสิเอาลงมานี่
หมูเมตตาเป็นมืออื่นได้ของเฮาก็ต้มเนาะ
อืมอืม
มวนประหัด ก็ตามของบุญเลย
อืม
หาก็ได้ซอกข้างใน
ปูกระเบื้องกระเบื้องเรียบร้อยเฮือนกะ
แม่นึกถึงของตัวนี้กับหน้าบ้านกับนั่นนั่นนั่นสิก่อเพศได้
อืม อืม
แดดแดดพาเลยได้ก่อนเลย
อืมอืม อืมไปลูกไปเมื่อละเด้อเฮ้ย
เออเข้าใจแล้วให้อืม
แหละพี่น้องเอ้ย มาลูกมา
อืมได้เลยครับ
มา มาส่งเป็นที่เรียบร้อยนางกะเฮ็ดโตนางเองคือ เอฟ ซี หูแหละเนาะนางกะเฮ็ดโตนางเอง เป็นบ้าเนาะพี่น้องว่าง่ายๆคน เฮาขออนุญาตใส่คำนี้พี่น้องนางเป็นบ้า นางเป็นบ้าเองไผยุไผเสียมอะไรกับไป จากที่อยู่น้ำไอ้บอยนะ จากที่อยู่นำไอ้บอยนำบ่ได้อึดแนวอยู่แนวกิน อันนี้บ่แม่นว่าย่องนะพี่น้องเอ้ยความจริงเนาะตอนที่อยู่กับไอ้บอยนะแนวอยู่แนวกินได้ก็ส่งก็ยืนเนาะ ข้าวน้ำซ้ำปลาบ่ได้ให้นางอึด เงินคำใส่กับผู้ใหญ่ใจดีฝากให้ตลอด นางก็เฮ็ดโตนางเองเฮาก็ฝากถึงเนาะ ฝากถึง เอฟ ซี ผู้ที่คอยเสี่ยมอะไรเนาะพี่น้องเนาะก็บ่อยากให้เว้าถึง บ่อยากให้เว้าถึงทุกฝ่ายแหละพี่น้องเอ้ย บ่อยากให้เว้าถึงทุกฝ่ายอยากให้แบบอยู่ไสก็อยู่เซยไผเซยมันเนาะ บ่อยากให้แบบว่าคอยยุคอยเสียมกันเนาะ ไอ้บอยเราก็บ่ได้ว่าแนวใดเนาะ ไผฝากมาให้เนี่ยเราก็ ถึงเราบ่มาเองเราก็ให้คนเอามาให้บ่ได้ยาก ว่าแต่มีผู้ผากมาให้เนาะพี่น้อง นางก็เฮ็ดตัวนางเองหมู่ไผบ่ได้เป็นคนเฮ็ด นางเฮ็ดตัวเองเนาะพี่น้องเนาะ จากที่ เคยอยู่เคยกินนำกันเฮือนกันได้ลังบักใหญ่ นางก็ยังหนีปลาได้เนาะพี่น้องเนาะ นางเฮ็ดตัวนางเอง เฮาก็บ่เอาหลายยายห่างพี่น้องซ้ำนี่แหละเนาะแต่ขนาดเพื่อนในเฟซ เฮาเป็นเพื่อนในเฟซนางนางก็ยังบล็อกถิ่ม บล็อกหลายปีเลยได้พี่น้องเอ้ยบ่เอาสำนีแหละเนาะ เอฟ ซี ก็น่าสิเข้าใจแต่ก็ขอบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะที่คอยให้กำลังแรงเชียร์แรงใจมาตลอดพอกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนสบายดี